ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ศึกชาเลนเจอร์คัพ 2023 ดูวอลเลย์บอลสด โปรแกรมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ศึกชาเลนเจอร์คัพ 2023 ถือว่าเป็นช่วงโปรแกรมที่โหดหินใช่ย่อยเลยสำหรับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยหลังจากที่เป็นแชมป์ชาเลนจ์คัพ 2023 สำเร็จก็มีภารกิจให้ได้ทำเมื่อศึก FIVB Challenger Cup 2023 FIVB Challenger Cup 2023 เพื่อหาผู้ชนะเลื่อนชั้นไปแข่ง VNL 2023 ที่บอกว่าเป็นภาพกิจหนักของทีมชายไทยก็เพราะว่าวอลเลย์บอลชายไทยมีโปรแกรมการแข่งขันคาบเกี่ยวกันถึง2รายการซึ่งอีกรายการก็คือวอลเลย์บอลชาย CV ลีก CV ลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งทางสมาคมก็ได้วางแผนเรียบร้อยว่าจะจัดเป็น2ชุดชุดที่ดีที่สุดจะไปแข่งชาเลนเจอร์คัพ 2023 สำหรับชาเลนเจอร์คัพ 2023 มีทีมที่เข้าร่วมแข่งขันประกอบไปด้วย 1. กาตาร์เจ้าภาพอันดับ 21 ของโลก 2. ตุรกีแชมป์ยูโรเปียนลีกอันดับ 12 ของโลก 3. ยูเครนรองแชมป์ยูโรเปียนลีกอันดับ 13 ของโลก 4. ตูนิเซียทีมอันดับโลกสูงสุดของทวีปแอฟริกา อันดับ 18 ของโลก 5. ชิลีทีมอันดับโลกสูงสุดของทวีปอเมริกาใต้ อันดับ 24 ของโลก 6. จีนทีมตกชั้นจาก VNL อันดับ 25 ของโลก 7. โดมินิกันรองแชมป์นอเซกาชาเลนเจอร์คัพ อันดับ 31 ของโลก 8. ไทยแชมป์ AVC Challenge Cup อันดับ 58 ของโลก ทั้งนี้โปรแกรมการแข่งขันมีดังต่อไปนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 รอบก่อนรองชนะเลิศ ตูนิเซียพบชิลีเวลา 15 นาฬิกาตามประเทศไทย ยูเครนพบจีนเวลา 18 นาฬิกาตามประเทศไทย ตุรกีพบโดมินิกันเวลา 21 นาฬิกาตามประเทศไทย กาตาร์พบไทยเวลาเที่ยงคืนตามประเทศไทยวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 รอบรองชนะเลิศ ยูเครน จีนพบตุรกี โดมินิกันเวลา 20 นาฬิกาตามประเทศไทย ตูนิเซีย ชิลีพบกาตาร์ ไทยเวลา 23 นาฬิกาตามประเทศไทย วันที่ 30 กรกฎาคม 2566 รอบชิงอันดับ 3 ผู้แพ้ในรอบรองชนะเลิศเวลา 20 นาฬิกาตามประเทศไทย รอบชิงชนะเลิศ ผู้ชนะในรอบรองชนะเลิศเวลา 23 นาฬิกาตามประเทศไทย อย่างไรก็ตามสำหรับแชมป์ชาเลนเจอร์คัพ 2023 จะเลื่อนชั้นขึ้นสู่วอลเลย์บอลชายเนชั่นลีก 2024 โดยแฟนๆ สามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดชาเลนเจอร์คัพ 2023 ได้ทาง volleyballworld.tv